สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูอุ้มมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆฟัง ท้ายคลิปของเรามีคำถามให้เด็กๆช่วยกันตอบคำถามด้วยนะคะ ถ้าใครตั้งใจฟังครูอูรับรองได้เลยค่ะ ว่าจะต้องตอบคำถามได้แน่ๆเลย ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
นิทานเรื่อง Covid สิบเก้า ตัวร้าย ฉันชื่อโควิด มีพิษร้ายกาจ เธออย่าประมาท เพราะอาจฆ่าตน ฉันเป็นไวรัส ทำร้ายทุกคน ฉันชอบเจือปน อยู่บนสิ่งของ อยู่ตามอากาศ อาหารหมักดอง ฉันคอยเฝ้ามอง รอตอนเธอเผลอ ถ้าฉันเข้าไป ข้างในกายเธอ เธออาจจะเบลอ และเจอแบบนี้ มีไข้ตัวร้อน เหนื่อยหอบภายใน และเธอจะไอ <coughs> หายใจลำบาก ต้องรีบหาหมอ อย่ารออย่าช้า ต้องรีบรักษา ถ้าช้าถึงตาย ถ้าเธอกลัวฉัน ป้องกันง่ายๆ ฉันตายง่ายได้ และหายลองดู ล้างมือบ่อยๆ ด้วยฟองสบู่ ต้องคอยถูๆ สู้ๆออกไป อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะเด็กๆ ฉันกลัวแอลกอฮอล์ ไม่ขอเข้าใกล้ จะหนีให้ไกล ขอไปก่อนจ้า อีกหนึ่งวิธี สวมใส่หน้ากาก ทำได้ไม่ยาก โควิดจ๋าลาก่อน บ๊ายบาย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เด็กๆจะต้องมาตอบคำถามครูแล้วนะคะ ครูมีคำถามจะถามเด็กๆว่า เด็กๆรู้ไหมคะว่าการป้องกันโควิดนั้นต้องทำอย่างไรบ้างคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ วิธีที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือการล้างมือบ่อยๆนะคะ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยนั่นเองค่ะ สำหรับข้อต่อไปนะคะ วิธีการที่สังเกตผู้ป่วยที่เป็นโควิด เด็กๆคิดว่ามีอาการอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งแรกเลยก็จะมีไข้สูง มีน้ำมูกนะคะ ไอหรือจาม ถ้าจะให้ดีถ้าเราเจอบุคคลเหล่านี้นะคะ เราควรหลีกเลี่ยงค่ะ โดยเฉพาะในที่ชุมชนแออัด หรือที่มีผู้คนหนาแน่นค่ะ แล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายค่ะเด็กๆ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าไวรัสโควิด สิบเก้า อาศัยอยู่ที่ไหนบ้าง เก่งมากค่ะลูก โควิด สิบเก้า นะคะ จะปะปนอยู่ในอากาศ อาหารหมักดอง ของเล่น ของใช้ สิ่งของต่างๆ แล้วก็น้ำมูกนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าโรคไวรัสโควิด สิบเก้า จะเป็นโรคที่น่ากลัวในตอนนี้นะคะ แต่ถ้าเรามีวิธีการป้องกันดูแลและปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม กินร้อนช้อนเรา ล้างมือบ่อยๆ และที่สำคัญอย่าลืมใส่แมสนะคะ แค่นี้ก็จะทำให้เราปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ